จ้า โผล่มาจากขอบฟ้า เขามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามโลกไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ฮูฮู พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มา ส่งยิ้มให้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันพุธแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่หน่วยวิทยาศาสตร์อยู่เลยนะคะ เอ๊ะทำไมคุณครูพาเด็กๆทดลองบ่อยจังเลย เด็กๆเหนื่อยแล้ว เด็กๆคะ เด็กๆเหนื่อย ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆยังได้ความรู้ วันนี้คุณครูนำความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เด็กๆรู้ไหมคะ มันคืออะไร วันนี้ ครูจ๋าจะมาพาเด็กๆทดลองเกี่ยวกับ การจม แล้วก็ลอย อะไรนะคะ จมลอยยังไงล่ะคะ ทำไมมีตุ๊กตา ทำไมมีตัง ทำไมมีบล็อก เด็กๆ เตรียมอุปกรณ์ตามคุณครูเลยนะคะ อย่างแรก เด็กๆ เตรียมน้ำใส่กระมัง หรือใส่ถ้วย เด็กๆ เตรียมน้ำใส่กระมังนะคะ เตรียมหรือยังคะ หรือใส่ภาชนะ ที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ อย่างที่สองก็คือนำอุปกรณ์ที่มีอยู่บ้านของเด็กๆ ที่เด็กๆคิดว่า หนึ่ง มันสามารถลอยได้ สอง มันสามารถจมลงไปได้ เรามาดูนะคะว่าที่บ้านของเด็กๆกับที่บ้านของครูจ๋าจะเหมือนกันหรือไม่ ของครูจ๋าจะมีตุ๊กตาค่ะ ของครูจ๋ามีบล็อกค่ะ ครูจ๋าก็มีเหรียญห้าค่ะ เหรียญห้าค่ะ เหรียญสลึงค่ะ เหรียญห้าสิบค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะให้เด็กๆส่งคลิปทุกคลิปเลยนะคะ มีหลายคนนะที่ยังไม่ได้ส่งคลิปการเรียนมาให้คุณครูได้ดูนะคะ วันนี้เรียนรู้ลงมือทำแล้วอย่าลืมส่งงาน บ้านของเด็กๆมีอะไรคะ อย่างแรกครูจ๋าจะนำบล็อกกับตุ๊กตาลงไปก่อนเลย เราจะมาดูว่าจมหรือลอย พร้อมไหมคะ ตุ๊กตาตุ๊กตาน่ารัก ตุ๊กตาตุ๊กตาน่ารักเด่นเด่นเด่นทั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 น จม หรือลอย จมหรือลอย เด็กๆลองคิดดูสิคะว่า เด็กคนนี้เป็นใครดีนะเป็นข้าวนึ่งดีไหมเนี่ยข้าวนึ่งนี่เนี่ยข้าวนึ่งหรือน้องโนเบลดีนะ จมหรือลอยเด็กๆอย่าเอาน้องไปลอยน้ำนะคะ หนึ่งสอง สามไป โอ้โห อย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างที่สอง ครูจ๋าจะ นำบล็อก จมหรือลอย เรามาดูกันเลย จมหรือ ลอย บล็อกสีอะไรคะเขียว จมหรือลอย นอกจากบล็อกแล้วครูจ๋าทำอะไรอีกครูจ๋ามีเหรียญบาทค่ะที่บ้านครูจ๋าอันนี้คือเหรียญห้าบาทนะคะ ที่บ้านครูจ๋ามีของแบบนี้ จมหรือลอย Are you ready? One two three อันตึม เหรียญนะคะจมนั่นคือเหรียญห้าเนี่ยนี่คือเหรียญ บาท เหรียญบาท เหรียญ บาท เหรียญ บาทนะคะเด็กๆค่ะแสดงว่าเหรียญจะหนักกว่า ตุ๊กตาพลาสติกกับบล็อกพลาสติกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างแล้วของเด็กๆล่ะที่บ้านของเด็กๆเด็กๆใช้อะไรทดลองการจมการลอย ครูยังไม่รู้แต่ครูจะขอดูนะคะเด็กๆ อย่าลืม ส่งคลิปการทดลองจมหรือลอยมาให้คุณครูดูอีกครั้งนะคะเด็กๆไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยเอาสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆและมีคุณพ่อคุณแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะสัปดาห์นี้เราจะอยู่กับน้ำทั้งอาทิตย์เลยค่ะเด็กๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป เด็กๆเตรียมใบงานไว้เลยค่ะแบบเสริมประสบการณ์ ตามคุณครูนี่นะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูแววจะมาสอนเด็กๆทำแบบเสริมประสบการณ์ค่ะสำหรับคลิปจมคลิปลอยวันนี้บ๊ายบาย